สถานะไม่ชัดเจนจะมีความจริงจังจริงใจมั่นคงมากขึ้นไหมค่ะ ดูซิเราก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะยังไม่เห็นมีความชัดเจนใดๆให้กันเลย จะก้าวหน้าจะชัดเจนขึ้นมั่งหรือเปล่า2ดาบ5ถ้วยแล้วก็8ถ้วยนะคะมองว่าสถานะนะคะก็ยังเป็นแบบทรงๆอยู่ตอนนี้นะคะไม่ก้าวหน้าขึ้นนะคะไม่ไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ถอยหลังนะคะเรียกว่าก็ยังทรงๆอยู่แบบนี้นะ อีกฝ่ายนึงเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือว่าเขายังไม่แน่ใจอะไรบางอย่างในตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเขาพร้อมที่จะมีใครสักคนแบบจริงๆจังๆแล้วหรือยังนะคะซึ่งมันจะทำให้คุณแบบรู้สึกอึดอัดนะคะหน่วงๆเหนื่อยๆใจนะคะบางทีช่วงนี้เราอาจจะต้องแบบหันมาสนใจใส่ใจในเรื่องของการรักแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองบ้างนะคะไปทำสวยนะคะไปทานข้าวกับเพื่อนนะกินหมูกระทะกับเพื่อนอะไรอย่างนี้บ้างดีกว่า